บ่ถืกทั้งพ่อทั้งเอื้อยเนี่ย
หมอ
หมดในครอบครัวนะ
โอ
เขา
้
รังเกียจข่อยนี่แหละ
หมอ
ก่อนที่เกิดเรื่องนะ
โอ
นี่เกิดเรื่องกับผู้นี้
้ โดยกับลูกบ่
โดยกับลูก
อ๋อ
เพราะว่าลูกเอื้อยนะเพิ่นสิมีลูกสาวลูกชายอยู่คนหนึ่ง
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าเนาะพี่น้องก็มื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปบ้านนาสว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าสิไปหาครอบครัวของเอ้ยนางนะพ่อพี่น้องก็คือ ได้ยินข่าวเนาะพี่น้องเนาะว่าทางเอ้ยเพิ่นน่ะ ได้ ทางพ่อทางแม่เพิ่นเนาะไล่ออกจากเฮือนนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือ ย้ายออกมาเฮือนหลังใหม่พี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ยังบ่ทันฮู้เนาะว่าเฮือนหลังใหม่เพิ่นตั้งอยู่ทางใดนะพ่อพี่น้องก็คือ เห็นบ่าวแสนเพิ่นมาสัมภาษณ์ก็คือบ่าวแสนเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยฮู้ จากเฮือนหลังใหม่ของเพิ่นเนาะก็สิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะพี่น้องก็มานำกัน3คนพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
<laughs> เจ้าสบายดี โดยกับมาทำกันคือเก่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยแม่นบ่าวแสน
บ่เสียนเพิ่นนำ
เจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับไปนำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้
โดย
ก็ให้ว่าจิตว่าต้าเพิ่นคือเครื่องซอยเนาะ
สามหนุ่มพี่น้อง
โดย
คือข้าวอันมาม่าปลากระป๋องน้ำแน่แหละ
แม่น โดย
โดย
พี่น้องเอ้ย
ก็มีนะผู้ใหญ่ใจดี ทางบ่แสนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
ก็มีทั้งผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามนี่
อ๋อ
โอ
แหละพี่น้องเอ้ย้
โอ้
เนาะ
แล้วก็ถ้ามีทางอันพระอาจารย์พร้อมเนาะพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นฝากเสื้อผ้ามาให้แหละบ่คิดเอ้ย
โอ
โดยโดย
เพิ่นก็ชื่
้
โอ้เนาะ
อว่าพระอาจารย์สำรวยเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
เนาะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
ที่ส่งเข้ามา
โดยเนาะ
โดยโดย
ก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
โดย
สาธุ
สาธุเนาะ
สาธุเนาะ
เนาะ
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตกับทีมงานเนาะก็สิได้นะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปชม
โดย
บ่ต้าฮู้หรือบ่เฮือนหลังใหม่เพิ่นอยู่จังไดแม่น
ยังบ่ฮู้คือกัน
เดี๋ยวจะพาไปดอกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โดย
พี่น้องเอ้ย
ก็โอเคแล้วฉันเนาะจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมนำ
โดยจังใดก็ โอเคพี่น้อง
ทีมงานจุมเฮาเนาะจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดยโดย
โด
โดย
ยก็โอเคพี่น้องไปติดตามรับชมกันเด้อ
โอเค
โดย
โอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กะພຸ້ນเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ພຸ້นเนาะ คือมาเฮ็ดอยู่แคมป่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่นอกบ้านพี่เนาะ บ่จิตก็บ่ได้นะ มาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มีผู้ใหญ่เนาะ ตั้งแต่มีผู้ใหญ่ทางอันน่ะ บ่จิตเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้บ่จิตเป็นสะพานบุญให้เนาะ ซื้อสังกะสี ซื้อผ้า ตอนนั้นกะยังบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ย รอบนี้กะได้ยินข่าวแบบเพิ่นได้ใส่หนีมาออกจากบ้านจากช่องเนาะ มาหนีมา มาปุกเนาะ มาปุกอันน่ะเฮือนอยู่ทางนอกนะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่จิตก็บอกกึกกึกกักเนาะ โดยจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นเฮือนเนาะ เฮือนหรือว่าเถียงนาก็แม่นพี่น้องเอ้ย มานี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นก็สิชาวไร่ชาวนาแหละ เดี๋ยวบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปหาใกล้ๆเนาะ แต่ก็บ่แสนเพิ่นน่ะขึ้นไปสัมภาษณ์ สอบถามเบิ่งว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะ คือว่าได้ก็ขึ้นไปมอบของให้กับเอื้อยเพิ่นน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่จิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชมเบิ่งรอบๆเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว นี่จะเป็นทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ ทางหลังเฮือนของเพิ่น ลบนี่บ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือเอาหลังหญ้ามุงเนาะนี่เนาะ เอาสังกะสีอยู่ แต่ว่าเอาหลังหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาหญ้าเฮ็ดลบเนาะ นี่ก็ได้ เดี๋ยวบ่จิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ย่างเลาะห้อมๆเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีอยู่หกเสาเนาะ เฮือนอันน่ะ เฮือนของเพิ่นก็พี่น้อง แต่ว่าดินไฮ่ดินนาบ่ ดินเป็นดินของเพิ่นเลยบ่เนาะพี่น้อง เจ้า เจ้า นี่ออกมาแสดงว่าออกมาแต่หึงพี่น้องเนาะ นี่ก็ได้นะ มีฮอดผักฮอดหญ้าจนว่าปลูกหั้นปลูกนี่จนงอกงามเบิดเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มีเสียนี่เนาะ หากบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โดย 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 อ้าว พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเป็นจังใดมาจังใดเนาะ นี่ก็ได้ เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขึ้นไปทางเฮือน ขึ้นไปถามเพิ่นเนาะ รายละเอียดความเป็นไปเป็นมาเนาะ ที่มาที่ไปเป็นหยังคือได้ คือมาอยู่นี่นะ ปลุกอยู่บ่อนเก่าเพิ่นเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ คือมีญาติแย่งอีหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลย โอเคพี่น้อง โอเค โอ้ย ก็สิขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นเนาะ เฮือนก็แม่น เถียงก็แม่นเนาะ นี่ก็ได้เนาะ <laughs> โดย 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 ขออนุญาตขึ้นเนาะ โดย เจ้า สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี โอ้ พร้อมหน้าพร้อมตาบ่บัดนี้ อ๋อ พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ ป้า นี่คือจะเป็นของมื้อนี้เนาะ นี่ก็ได้ อ๋อ เฮ็ดไม้บ่ อ๋อ แป้นเนี่ย แป้นบ่ได้มีบ่
บ่มี
มีแต่ไม้กระพากบ่ มีแต่ไม้กระพากพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็คืออันนี้น่ะ มาแต่กี้แต่ก่อนเนาะ ก็คือบ่ อันน่ะ ค่อยพ้อ อันน่ะ อันนี้คือผัวเอื้อยเนาะ เอื้อยเนาะ โอ้ ก็เป็นจังได๋ อ้ายก็ชื่อว่าจังได๋นี่
ชื่อนุ้ย
นุ้ย
โดย
โอ้ อายุเท่าไหร่แล้ว
30 ปลายปี
โอ้ ก็มาน่ะ พากันมาปลุกอยู่ข้างนอกนี่ได้หลายมื้อแล้ว
ประมาณ
เข้าเป็นเดือน
เข้าเป็นเดือนแล้ว โอ้ ก็มีอันน่ะ จักแม่นอ้ายหยังเกาะ เราบอกกันน่ะ บ่าวจิตนะ บอกว่าตอนพ้อกันอยู่ทางหนองเห็นนั่นแหละ
เออ มาปุ่มมาเลย
แม่น พ้อบัดนี้นะ อันน่ะ บ่าวจิตได้แบบมาบัดหาบัด เฮ้ย เราบอกว่าอยู่ทางนอก อยู่ทางใดเนาะว่า กายได้ตอนนั้นก็ได้ บ่ฮู้ได้ว่า คิดว่าอยู่แคมบ้านพุ้นใด เออ
อยู่ป่าพี้แล้ว
อยู่ป่า
ที่หกกว่านี้
หกบ่
โดย
อ๋อ อันนี้มาอยู่เนาะ มาอยู่ป่าอยู่แบบนี้ คือจะเป็นดินของอันน่ะเจ้าของเองบ่
บ่ ดินของแบบน้าสาวของเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นอยู่บ่าว
ดินน้าสาวบ่
โดย
โอ้ มากะขุดไฮ่ขุดนาบ่นี่นะ คือนา คืออันน่ะ อ้ายเป็นขุดเองบ่
บ่ เจ้าของเขา เจ้าของดินนี่แหละ
โอ้ คิดว่าอ้ายนะเป็นคนขุดนะ บ่แม่นเด้
บ่ บ่แม่นดินเฮานี่ ดินนี่ก็ขอเพิ่นอยู่ใช่
คือบ่มีดินเป็นของเจ้าของบ่
บ่ บ่มี
โอ้
แบบขอใช้อยู่นำเพิ่นซื่อๆ
ขออาศัยอยู่นำเพิ่นก็เจ้าโอ้
เพราะว่าดินนี่เพิ่นว่าถ้าว่าบ่มีก็อยู่ไปเรื่อยๆ
โอ้ก็เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเนาะ
ถ้าว่ามีแล้วก็ เพิ่นบ่ว่าหยังเพิ่นว่าอยู่ไป
โอ้โดย ก็คือแนวนี้แหละเนาะกับอันน่ะสาเหตุเนาะสาเหตุที่ว่าพากันออกมานี่ก็มีสาเหตุบ่
มีสาเหตุ
มีสาเหตุบ่ก็เว้าให้พ่อให้แม่พี่น้องฟังแน่เนาะบางทีนะ พี่น้องเนาะยังบ่ทันฮู้ก็มีนะ
โดย
ก็ได้ยินข่าวว่าแบบ ทางพ่อบ่ถือกันกับพ่อบ่
บ่ถือทั้งพ่อทั้งเอื้อยเนี่ย
บ่
หมดในครอบครัวน่ะ
โอ
เขา
้
รังเกียจข่อยนี่แหละ
บ่
ก่อนที่เกิดเรื่องนะ
โอ
นี่เกิดเรื่องกับผู้นี้
้ โดยกับลูกบ่
โดยกับลูก
อ๋อ
เพราะว่าลูกเอื้อยนะเพิ่นที่มีลูกสาวลูกชายอยู่คนหนึ่ง
โอ้
ผู้นั้นใหญ่แล้วผู้นั้น14 ปี
14 ปีบ่
โดยแต่ผู้นี้8 ปี
โอ้
แต่ลูกบ่ได้นอนนำคอยเด้ ลูกไปนอนนำเฮือนพ่อ
เพื่อนพ่อบ่
โดย
อืม
นอนเฮือนพ่อเพราะว่าเฮือนเฮาอันนอนบ่ได้ลูกว่าแม่แม่เอ้ยว่าเฮานอนบ่ได้เฮือนมันหัวเอาหัวแล้วลูกอย่าไปนอนเฮือนแม่ก็ไป
อืม
แล้วขึ้นไปนอนอยู่พุ่นแล้วเกิดเรื่องหันพ่อกับแม่ไปเบิ่งคนป่วย บ่อยู่ประมาณ10 โมงเพิ่นกลับมานะ
โดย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 
ตื่นเช้ามาเฮาก็บ่ฮู้หยังพอผู้นี้นอนก็บ่ฮู้เมื่อ
โดยโดย
บ่ฮู้เมื่อที่ว่าเขาถอดส่งเพิ่นออกบ่ฮู้เมื่อ้
โอ แล้วเฮ็ดจังได๋คือฮู้บัดนี้
เอื้อย
เอ้ย
เพิ่นน่ะลูกสาวคนนี้ กลับมาแต่น้ำเบิ่งคนป่วยน่ะกลับมานำกัน้กับแม่ใหญ่แหละเพิ่นเลยว่า
โอ
ตื่นเช้ามาเลย บอกแม่แม่ อันตอนนี้อันเมื่อคืนนี้ว่ะ หันบกผายหันคุมคืนอีละว่ะเฮ็ดจังได้ว่ะแม่ว่าจะคุมคืน มึงไปใช้เขาถามลูกนะเขาไปเบิ่งคนเจ็บคนไข้
โอ
เบิ่งคนเจ็บคนไข้แล้วมึงไปเฮ็ดหยังแม่ว่าน้องปะให้น้องนอนผู้เดียว
้
เอาไผสิฮู้มันสิเกิดเรื่อง
แม่นแม่นแม่นก็บ่ฮู้คือกันแหละเนาะ
ลูกสาว โดยลูกสาวว่าเฮาบ่ฮู้มันสิเกิดเรื่องแล้วแม่และบัดนี้แหละตื่นเช้ามา และพ่อกับแม่หันบ่ได้มาปรึกษาข่อย แต่ไปเฮือนเอื้อยพ่อกับแม่นะ
มีที่ลูกเดียว
ไปเฮือนเอื้อย ไปเว้ากันอยู่เฮือนเอื้อยพุ่น แต่เฮานั้นเป็นคนแบบบ่มีหยังเกิดขึ้น แต่ให้เฮาอยู่แบบเงียบๆแต่เฮาอยู่บ่ได้เพราะว่ามันเกิดเรื่องขึ้นไปสิเฮาอยู่บ่ได้ เพราะว่าถ้าว่าลูกเฮาเกิดมาเป็นหยังขึ้นมาเดี๋ยวไผสิรับผิดชอบ
โอ้
แต่พ่อกับแม่ตัดพิเศษเลยว่า บ่มีหยังเกิดขึ้น ให้สู้อยู่เงียบๆบ่มีหยังแบบเกิดขึ้นให้อยู่เงียบ แต่ว่าบ่ฮู้จักหยังเลยเห็นนะแต่เฮาฮู้และเฮาอยู่บ่ได้
โอ้ โดยก็คืออันน่ะแตกม้างกันเลยเดี๋ยวนี้คือบ่ยังบ่ทันหายดีกันเลยเนาะ
โดย
โอ้
หายดีไม่ได้เพราะว่าเพิ่นตัดขาดแล้ว
เพิ่นตัดขาดบ่
โดย เพราะว่าเฮาก็อยู่นี่ก็ลำบากแต่เฮาก็อดทน
อยู่ดีๆลูก
โอ
ลำบาก้น้ำหนามน้ำในลำบากน้ำไผ่หลายอย่างเฮาอดทนอยู่
ย้อนว่าอยู่ทางนั้นบ่ได้เนาะ โอ้
ตั้งแต่ว่าเฮาอยู่หันเพิ่นว่าตื่นเช้ามา ค่ำมาเนี่ยเพิ่นปรึกษากันบ่ได้มาปรึกษาเฮาแต่เอื้อยขึ้นมาว่า เพราะว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องแล้วเฮาสิเฮ็ดจังได แต่เฮาว่าพี่เจ้ามีเรื่องแล้วเป็นหยังบ่มาปรึกษาเฮาแหน่เฮาว่าเฮาหรือว่าเฮาเจ้าบ่เห็นเฮาเป็นลูกบ่เฮาว่า
อืม
พ่อแม่ฮักลูกบ่เสมอกัน
อ๋อโดย
เพราะว่าเฮาเป็นคนแบบรังเกียจที่สุดพ่อแม่นะ
โอ
แต่เฮาเว้าออกมาแล้วพ่อแม่บ่เข้าข้างเฮาเพิ่นว่ามึงเป็นคนบ่ดี
้
หนีโลดแต่นี่ย้ายหนีเฮือนน่ะบ่ต้องอยู่ให้กูเห็นหน้า
โอ
ส้มบัติอันที่เพิ่นเอาให้ข่อยมานะเป็นผ้าห่มผ้าแพรนะเป็นหม้อแหกแต่กระโปรงนะเพิ่นไหลออกมาหมด
ยังบ่ทันได้ตั้งรักตั้งตัวหยังเลยเนาะ
โดยข่อยก็ส่งคืนและเงินที่บ่าวให้นะข่อยซื้อผ้าห่ม
โอ้
ซื้อผ้าห่ม ซื้อผ้าห่มก็ซื้อเครื่องให้ลูกใส่เนี่ยซื้อส่ง ก็ซื้อเครื่องให้ผู้ใหญ่เนี่ย เพราะว่าตอนนั้นยามหนาวเนาะ หาผักบุมีผ้าห่มตู้มเฮาซื้อราคาเป็น แสนสองแสนเฮาก็ซื้อ เพราะว่าเฮาบ่มีเนี่ยพ่อแม่ไหลออกมาหมดเลย
โอ
เฮาก็ส่งเป็นกกเสานี่ไม้เส้นไม้หยังน่ะเพิ่นไหลออกมาหมด
้ โอ้
ส่งคืนหมดเลย
โดย
ก่อนเฮาออกกะเฮาไปหาคออาศัยนอนแถวกลางบ้าน
อ๋อแล้วเป็นจังได๋บ่ได้ปรึกษาทางในบอกในบ้านผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซะ
ก็บ่อยากให้มันนั่นแหละอยากให้มันถูกต้องกับพี่น้องแหล้ว
บ่
โอ
บ่อยากนั่นแหละก็ไปเองนี่แหละ
้ หาก ทางในบ้านเฮายังบ่ทันไปหาเพิ่นติ
เดี๋ยวยัง
โดย แต่พ่อบ้านถามว่า
อ๋อ
เป็นหยังลูกเอ้ยว่าชูคือย้ายเฮือน เฮาก็เกิดเรื่องหลายอย่างแล้วพ่อเอ้ยเฮาว่าเพิ่นก็เกิดเรื่องแล้วเพิ่นก็ไล่เฮาหนีโลดเพิ่นก็ตัดขาดเฮาโลด
โอ
ออกหักเพิ่น้ไล่เฮาหนีแล้วตอนนี้เฮาก็เป็นคนที่บ่มีพ่อมีแม่ มีเอื้อยมีน้องค่ะว่า แต่เพิ่นว่าสู้ๆไปเด้อลูกเอ้ยเพิ่นว่าอดทนเพิ่นซ้ำลูกสู้ใหญ่
โอ้
ทางแถวพ่อบ้านนั้นเขาบ่ได้เข้าข้างทั้งพ่อทั้งแม่
โอ
เข้าข้างข่อยพี่
้
พ่อบ้านเพิ่นว่า
คือสิอันน่ะฮู้กันบ่คู่คนแน่ๆเนาะ
ฮู้หมดทุกคนแล้ว
ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ฮู้กันบ่คู่คนแน่เนาะ
โดย พ่อบ้านนั้นฮู้หมดทุกคนแต่พ่อบ้านว่าชูบ่เอาเรื่องว่าบ่เฮาว่า เฮาอยากให้ถูกต้องเอ้ยน้อง
เนี่ย อื
ให้ถูกต้องพ่อแม่แต่พ่อแม่ก็ยัง
ม
บ่เข้าข้างเฮาพ่อแม่ยังรังเกียจลูกเฮานี่รังเกียจผัวเฮา
โดย ก็มีแค่ สู้ต่อไปนะเนาะแต่ว่าพอมานี่ก็คือ เริ่มต้นใหม่เบิดเลยเนาะ โอ้ ก็เรื่องอันน่ะ เรื่องน้ำเรื่องไผนี่คือยังเรื่องน้ำนี่เอาอาบมันใช้ซะเดี๋ยวนี้
อาบอยู่หนอง
อาบอยู่หนองและน้ำกินได้ซะ
น้ำกินไปตักอยู่น้ำสาง
โอ
ไกล้เติบแล้วสางทอดแต่ลูกนี่บางเทื่อเฮาไปบ่ได้ก็ใส่ลูกน้อยๆ
โอ
ไป้หาบ
ก็อันน่ะผู้ใหญ่นี่เอ้ยผู้ใหญ่ไปทางไหน
ผู้ใหญ่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่บ้าน เพิ่นบ่ยังออกเพิ่นว่าลำบากน้ำน้ำ
เอ้ยอยู่ยังอยู่นำมันน่ะภาษาเพิ่นบ่โอ
โดยอยู่น้ำพ่อเฒ่าเพิ่นแต่พ่อเฒ่าก็ไล่อยู่คุมื้อนี่เพิ่นบ่อยากให้อยู่นำแต่ลูกบ่ออก
้
เพิ่นว่ามึงอยู่เฮ็ดหยัง
คันไว้
คุมื้อนี่ก็สั่งข่าวมาเรื่อยๆ เพิ่นว่าเมื่อเฮาว่าเฮาเฮ็ดหยังเนาะเฮาผิดตั้งแต่ว่าเฮาออกมานี่ บางมื้อเฮาเกิดเรื่องขึ้นมานี่เฮาก็แบบว่าเฮาเฮ็ดแบบคือฮู้บ่ได้กินเฮาออกมาวิทย์แล้ว
โอ
เพิ่นอย่าเว้าได้ก็ตามเฮา
้
เฮ็ดฮู้บ่ได้ยินเลยเฮาอยู่แบบเงียบๆเฮาบ่เข้าไปเหยียบพ่อแม่ว่าเห็นโอ้ยลูกนี่เห็นแม่แล้วบ่ถามเฮาว่าเพราะว่าพ่อแม่ตัดขาดเฮาแล้วตั้งแต่พ่อแม่เกิดเรื่องพ่อแม่ว่าตัดขาดถ้าเห็นกันบ่ต้องเอิ้นพ่อแม่เจ็บไข้ได้หนาวคือกันบ่ต้องมาหาพ่อแม่
โอ้
เฮาเจ็บไข้มามื้อใดนี่ พ่อแม่บ่ได้มาเบิ่งเฮา ทอดแต่ผัวเฮานี่บ่ได้นอนมื้อคืนมื้อนั้น เพิ่นว่ามึงนี่ถือผ้าขาท้องเก่งเฮาคลอดลูกมาแต่ละคนนี่พ่อแม่บ่ได้มาเบิ่งข่อย
โอ
ทอดแต่ผัวนี่
้ โดยโดยโดยเอ้ยก็ยังยังถือผ้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
โอ้ถือผ้าเบิ่ง ผู้ใหญ่ผู้หนึงเนาะ1 2 3 4 5 6คนได้นี่เนาะ6คนพี่น้องเอ้ยก็ พากันมาอาศัยอยู่นี่6 7 7 8 7คนเนาะจะมาอยู่นี่เนาะ7คนนี้ในท้องเนาะ โอ้ก็ พากันมาอาศัยนอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยก็เรื่องขาดเคินก็คืออันน่ะเอ้ยเพิ่นว่าเนาะแต่เข้าได้ซะ
เขาก็ยัง
ยังเท่านี้บ่เข้านะ
แหละ โดย
โอ้คือหาหยังได้อ้ายเดี๋ยวนี้
ฮะ
หาเฮ็ดเวียกหยังได้เดี๋ยวนี้
หากี่ที่แต่มือนี่แหละบ่ได้ไปพักผ่อน
บ่ หาขี้ซี่บ่
โดย
โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โลหนึ่ง 12,000ขายใน้บ้านนั่น
โอ มื้อหนึงได้เท่าไหร่
มันประมาณ3 โล2 โลมันบ่มีมันอึด
โอ้
มื้อนึง20,000บางมื้อค่ะข่อยก็ไปแย่เงินแย่ไข่มดแดงในตื่นเข้ากัน
ก็ โอ
พอได้ซื้อข้าว
้
ข้าวกะโลนึง7,000
โดยโดยโดยก็ยังหลายสำหรับพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็ยังบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะ เฮ็ดหยังแน่น้องล่ะซอยพ่อกับแม่นี่ฮะเฮ็ดหยังแน่
บอกไงลูก
ฮะ
บอกมาลูก
ตักน้
เฮ็ดเวียกหยังแน่ตั้งน้ำบ่พากันไปตั้งน้ำเบิดบ่นี่ก็ตักอยู่บ่น้ำน้องล่ะฮะ
โอ้
ตัก
ตักอยู่บ่โอ้พาเป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำได้มื้อนี่
แล้ว
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี่
กินกับแกงเห็ดบด
เก่งเฮ็ดบดบ่เอามาแต่ทางไหน
ำแม่เฒ่าเอามา
แม่เฒ่าเอามา
โอ้ โดย ก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องก็คือที่ใดเอ่ยก็มีผู้ใหญ่เนาะมีผู้ใหญ่ทางเบาแสนเพิ่นผู้ใดเนาะ เพิ่นก็ได้ผากอนาเงินผากคำมาเนาะให้อนาเบาแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ซื้อของมาให้นี่แหละเนาะนะทางอนาบ่จิตกับเบาต้าก็ถือเครื่องถือของมาซอยเพิ่นเนาะก็ดีใจพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่น อีดูตนสงสารเนาะแม่นๆๆที่ว่าอยากซอยเดือเนาะว่าได้ก็ได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้ก็ยังต้องได้สู้ต่อไปหลายพอสมควรเนาะ ยังโดนพี่น้องเอ้ยเพื่อชีวิตเนาะอันนี้ก็ เรื่องอนา เฮือนของเพิ่นก็ ไม้นี่คือยังบ่มั่นคงเด้ออ้ายแม่นบ่
โดย
บ่มั่นคงเด้อพี่น้องเป็นไม้แป้นนี่ซื่อนี่เนาะไม้แป้นบางๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ก็ไม้
บ่มัน ไม่ก้มไม่อันนี้แหละมันบ่มีไม้
ไม้กกไม้กลมซื่อพี่น้องเอ้ย โอ้คือเป็นสังกะสีที่ว่าทั้งอนาผู้ใหญ่ทั้งอนาบ่าวจิตซื้อมาให้ตะกี้เห็นบ่
โดย
ก็เกิดว่าพายุวันซืนนี่กะไปเลยเด้แผ่นหนึ่ง
โอ้
หักลง
โอ
เพราะว่าลมแห้งเด้
้
หักเลยทางน่ะ
โอ
มีตะปูกระทอนออก
้ โดย
เอาไม้ค้ำ
แล้วเอาอาหญ้าเฮ็ดลบที่อ้ายดิ
โดย
อย่างที่บ่พอ
บ่พอบ่
โดย
อ๋อยังหลายพี่น้องเอ้ย กะอันน่ะเสียทั้งนั่นน่ะกะประมาณจักแผ่นน่ะเสียนี่อ้อมเบิดนี่ จังสังกะสีนะ
นี่ก็ยังบ่ฮู้กันให้บอกจักเลยนะ
บ่ อ๋อนี่ข้างเท่าไหร่ซั่นนี่ข้างละเท่าไหร่
ข้างละ10
ข้างละ10อ๋อก็ประมาณจัก10แผ่นเนาะ
ประมาณ10 นี่แหละ
ประมาณ10 แผ่นนี่พี่น้องเอ้ย บ่ยังหลายพี่น้องเอ้ยยังหลายกะอันน่ะแป้นเนาะแป้นนี่บ่มีเนาะแป้นเนาะมีแต่ไม้กระพากเอาซื่อพี่น้องเอ้ย
บ่มีเลยนะเอาอัน
เอา
โอ้นะ
ฝาไม้กระจาดปูเอาเนาะพ่อพี่น้อง ก็พากันมาอยู่อาศัยอยู่ตามป่าตามดอนก็บ่มีพื้นมีไผเนาะ
โดย
ใส่ไฟโคม
ไผใต้เฮ็ดได้ไผใต้
ใช่ไปโค้งนั่นแหละ
ใส่ไฟโคม
ไผโคมบ่กลางคืนนี่กินข้าวกินน้ำเฮ็ดได้
ใส่ไฟเลย
ใต้ไป
บ่อยู่แบบ ลำบากพี่น้องเอ้ยก็ซ้ำบ่ได้ก็เถียงให้เถียงหน้าเฮือนซ่านก็คือว่านะพี่น้องเนาะคำบ่มีไฟฟ้านี่ก็ ลำบากเนาะนี่ก็ได้ หนักพอสมควรเนาะจังไดก็คือว่าเนาะเอ้ย สู้ต่อไปเนาะ ก็ <laughs> คือเห็นสิได้เนาะว่ามาเนี่ยเนาะนี่ก็ ตะกี้ก็ว่าสิไปเยี่ยมอยู่ว่าสิมาเยี่ยมอยู่บัดมาบัดบ่เห็นบัดนี้ได้ยินข่าวว่าย้ายแล้วบัดนี้ว่า ย้ายออกมาจากบ่อนแล้วบ่คิดว่าสิอยู่วังนี้นะ
เลย เพราะว่าที่แรกเฮาก็ว่าสิบ่อยากย้าย
โดย
แล้วเฮาว่ามันเกิดเรื่องแล้วเฮาเลยปรึกษากันแล้วเฮาเถียงพ่อมื้อน่ะเถียงพ่อแม่น่ะ แล้วผัวว่าโอ้ยอย่าเลยเฮ้ยจะเถียงก็อย่าเถียงไปเฮาก็มีความหมายดอกว่ะ เฮาบ่เถียงบ่ได้เพราะว่ามันเกินเด้
บ่ โอ
เฮาต้องเถียงเฮาว่าพ่อแม่เฮาต้องเถียง
้
พอบ่เถียงเพิ่นต้องไล่เอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเพิ่นน่ะเพิ่นไล่ออกมาหมด เฮานั่นนั่งไห้บ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ได้กินข้าว3มื้อ
โอ
คิดที่พ่อเว้าเฮามานะ
้
เฮาอิ่มแล้วเฮาบ่อยากหักข้าวเฮาอิ่มแล้วพอเว้าออกมานะ
โดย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 
เฮาบ่คิดอยากหยังบัดนี้เฮาเก็บ
โดยอ่ะกินรถน้องไหนกินรถนะพากันกินรถไปเอา อ๋อพากันมานั่งแต่หึงเนาะพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ได้เอาแกกินรถจะกินขนมกับนมก็กินรถน้องไหนเด้อเอาแกเอาแกเอา ก็คืออันน่ะทางอ้ายใช่อ้ายเป็นคนบ้านนี่บ่
บ่เป็นคนทางโพ้นทางบ้านนะ
ฮะ
ทางบ้านนาคามนะ
บ้านนาคาม
โดย
บ้านนาคามดงนาคาม
ทางบ้านทวด
โอ้ทางพุ่นบ่
โดย
โอ้ได้ทางนั้นเป็นจังไดอ้ายทางนั้น
ทางนั้นมันก็บ่มีผู้ที่แล้วอยู่พุ่นบ่มีไอ้น้องคือกันแหละ
บ่ ก็เลยต้องมาอาศัยบ่ได้ขอ ดินเขาเจ้าเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
ขอดินเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยก็อยู่ไปสิได้เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่ฮอดเมื่อใดเนาะ คือก็ยังแบบ เครื่องๆอยู่เนี่ยเนาะเพราะว่าเฮามัน ยังบ่แม่นดินเป็นของเจ้าของเนาะอยู่ไปก็ยังแบบกังวลอยู่พี่น้องเอ้ยกินรถน้องดาไปกินรถไป แก้รถน้องดาไปน้องดาแก้ให้นั่นน่ะอันนี้คือเป็นเอื้อยบ่เอื้อยหมู่บ่ โอ้เป็นได้ไหนฮะอยากนอนบ่หรือได้ไหนฮะ
นอน
โอ้
นึกขึ้นที่
นางเอก
ก็มีผู้หญิงแต่ว่าท้องนี่ฮู้เลยบ่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ยังบ่
ยังโมโห
บ่ฮู้บ่
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า หนักพอสมควรเนาะแต่ว่าหลักๆเลยนี่คือหาเงินซื้อข้าวที่ไหนที่เด่นที่
โดยคุมื้อหาเงินซื้อข้าวแน่บ่า
โอ้ เป็นหาเงินซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า มื้ออื่นตั้งใจว่าสิไปซื้อข้าว ว่าสิไปมือซื้อข้าวมื้อเช้านะเพราะว่าเฮามีข้าวกินนะยานฝนตกลิ้นเลยสิบ่มีรถไฟออก เฮาก็ตั้งใจไว้สิแหละ
ไปซื้อลงเห็นพุ่นบ่
โดย
โดย
โอ้
ลัดรถเขาขี่ไป
โดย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 ป้าเด้อ คือสิประมาณนี้แหละซะหน่อยเนาะพุ่นได้มีโอกาสเนาะบัดนี้ก็ได้เนาะ มีโอกาสก็คือสิพานะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวอีกรอบเนาะว่าเป็นจังใดอยู่จังใดพุ่นได้มีโอกาสเดี๋ยวสิเข้ามาหาอีกเนาะก็มีว่าตอนนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะเอ้ยเนาะ โอ้การนักๆลำบากเดี๋ยวนี้คืออีหยังเอ้ย
หนักบ่น้ำมันก็ไผเลยหนักสุด
น้ำกับไผบ่
โดย
เรื่องข้าวนี่เฮายังว่าหาลำ10ลำ20แล้วก็ไปซื้อเนาะ โอ้
เพราะว่ามันลำบากน้ำเพราะว่าลูกไปตักไก่ ลำบากน้ำ
โอ้นไกลเลยบ้านครับ
มีป่าบ่
มีนะอยู่
อันน่ะเนาะพี่น้องเนาะยังมีเรื่องแบบนี้ก็ย่านอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ป่า ผ่านป่าไปแล้วยังหอดน้ำสาง
ก็ พากันสู้ต่อไปเนาะก็โอ้เด็กน้อยครับพี่น้องเอ้ยถ้ามันนำบัดยังสิมีลูกน้อยเพิ่นเกิดมาอีกพี่น้องเอ้ยให้สินัก คือเป็นอ้ายผู้เดียวเลยบัดนี้เนาะที่ต้องหาบัดนี้เนาะ
โดย
คำว่า เอื้อยเพิ่นนั่นน่ะ ได้ลูกอ่อนก็คือสิไปใช้มาใช้ยากเนาะเอื้อยเนาะ โอ
แต่ละมื้อนี่ก็จำว่าหาผู้เดียวเลยจำว่าก็ไปคู่มื้อมีมื้อเดียว
้ ซ้ำหาผู้เดียวติ
โดย เพราะว่าคนไปไกลบ่ได้เด้ปวดมันเจ็บ แข้งเจ็บขาท้อง
แม่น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  ก็ระวังได้เด้อ ไปก็ได้ ไปก็ระมัดระวังเนาะ ก็มีแต่หายแต่ขี้ชี้นี่แหละเนาะ
มันบ่มีแนวหาเฮานะบ่จักแนวหาก็หาไม่ได้มื้อละ2โล3โลคือว่า
เพิ่นรับจองรับจ้างเฮาบัดบ่ฮู้เนาะว่าสิไปรับจ้างอีหยังเนาะ
เนาะคันสิไปบัด บ่มีไผอยู่เด้อออกนอกว่าพี่อยู่นำ ครอบครัวไปซี่นะ
โดยก็พี่น้องเอ้ย คือสิประมาณนี้แหละกับ ทาง น้องหนุ่มก็ระวังเด้อไปทางใดมาทางใดก็เนาะน้องหลานเนาะระวังเบิ่งเด้อ รถลาระวังคนพร้อมแน่เนาะโดยเอาจังซั่นก็คือว่าเนี่ยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอ้ายสู้ต่อไปเด้อเด้อมีโอกาสก็สิเข้ามาหาคือเก่าเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือสิได้ขอตัวเมื่อก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีสบายดีน้องหลานสบายดีโอเค จังซั่นก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย
มกขอบใจนำหลายว่าเอ้ยอยู่ดีมีแฮงนะ
โดย พี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละบ่จิตก็ ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือว่าแหละ ทางครอบครัวของเอ้ยเพิ่นก็ สุขใจเนาะพี่น้องเนาะสุขใจก็บ่ติเพิ่นติโตพี่น้องเอ้ยเรื่องแบบนี้ก็ได้ ก็ มีแต่ไม้กลมซ้ำพี่น้องเอ้ยไม้กลมก็บ่แม่นว่าไม้แข็งได้นี่เนาะ ไม้เนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ยที่ว่าไม้แบบนี้เนาะแต่ก็เฮ็ดไปพี่น้องเพิ่นก็บ่มีไม้แน่เพิ่นก็ได้ โอ้ โอ้น้องหล่าหมู่คู่บ่นี่นะ โอ้ น้องหล่าสบายดี หนุ่มมือสบายดีดูละบ่าวดู สบายดีสบายดีสบายดีว่าน พากันนานานั่นบ่ พากันมาเด่นบ่ โอ้ไปขึ้นนั่งอยู่เทิงเฮือนดูไป ฝนก็สิตกเดี๋ยวลงหน้าเด้อไปขึ้นนั่งเทิงเฮือนผู้ไป เด้อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็จะประมาณนั้นน่ะ10แผ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไม่เป็นของเพิ่นก็ ยอมรับว่า หลายพี่น้องหลายพอสมควรเนาะ โดย โอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องกับบ่จิตก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปถามเบิ่งเรื่องราวของครอบครัวเอื้อยอ้ายเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องเพิ่นออกมาที่ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยก็บ่ถูกต้องกันกับ ถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นเนาะก็คือนะเพิ่นเรื่องราวของเพิ่นก็คือนะเพิ่นเล่ามานะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เห็นแล้วก็ สงสารเพิ่นอยู่เนาะ ก็ออกมาข้างนอกก็ บ่ได้เพิ่นก็บ่มี ดินพี่น้องเอ้ยบ่มีดินเป็นของเจ้าของเนาะก็คือมาอาศัยดินเขาเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ยก็คือ ให้มาอยู่แบบ พอได้ตั้งหลักตั้งฐานไว้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยก็ว่า สิมีดินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะก็เพิ่นก็คือสิได้ยังสู้อีกลนพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันมีเนาะตอนนี้ก็ได้มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ต่อไปเนาะแต่ว่าเรื่องราวของเพิ่นก็ น่าสงสารพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะออกมาจากหมู่บ้านก็บ่มีบ่ได้ก็ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้เนาะก็ทั้งเอ้ยเพิ่นก็ยังถือผ้าคาท้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ลูกน้อย ลูกน้อยก็ ยอมรับว่ายังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยก็ยังช่วยหยังพ่อแม่ได้บ่หลายเนาะก็ตอนนี้ทั้งอ้ายเพิ่นก็ บอกว่าตอนนี้ก็ยังซ้ำหาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยหามาเลี้ยงครอบครัวเนาะจังซั่นก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นสู้ต่อไปพี่น้อง ก็ยังอีกล้นเนาะเพื่อครอบครัวเพิ่นจะชีวิตจากความทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ บ่จิกก็ถามเบิ่งเพิ่นเนาะเพิ่นก็เรื่องครอบครัวของเพิ่นเนาะก็หนักๆที่สุดก็จะเป็นน้ำเนาะน้ำกับไฟนี่พี่น้องเอ้ยค่ำมาก็มืดเนาะ น้ำก็ ต้องได้ไปตักไกลพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ ก็มีแต่ให้เด็กน้อยเนาะพี่น้องให้เด็กน้อยไปตักไป อยู่ลัดป่าลัดรอนไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยจังไดก็สงสารเพิ่นอยู่กับบ่จักคมซอยบ่จิกกันเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่น สู้ต่อไปเนาะ ก็มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่จิกก็ดีมุกดีใจหลายหลายเนาะที่ว่ามี ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางบ่แสนเพิ่นผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินฝากคำมาผ่านทางบ่แสนให้บ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ดีมุกดีใจแทนครอบครัวของเพิ่นหลายหลายก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อเนาะที่ว่าฝากเงินฝากคำมาช่วยเหลือครอบครัวของเอ้ยเพิ่นเนาะจังไดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ดีมีเฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้อพี่น้องเอ้ยก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะสงสารเพิ่นเนาะหรือว่าอยากช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นจะเป็นข้าวเป็นน้ำเนาะจังใดก็ติดต่อมาหาบ่จิตทางเฟซทางไลน์ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่จิตเนาะก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้บ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตและให้กำลังใจบ่จิตและบ่กดข้ามโฆษณาบ่จิตบ่จิตก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีเฮงเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดีบ่ตาสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง